ไปไหนกันเอ่ย
ไปเยี่ยมค่ายลูกเสือ ช่ำลม ช่ำวัง
ไปไหน ไปเยี่ยมไปเยี่ยมลูกชายเหรอ ถึงแล้ว
ต้องรออสมอสมอก็เป็นไรไม่มาห้าโมง
ที่วัดอุณหภูมิ ถึงแล้วนะคะ เรามาเยี่ยมค่ายลูกเสือโรงเรียนท่าชม สวัสดีค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เต็นท์ลูกเสือค่ะ อันนี้ละค่ะ เจอแล้วค่ะ เจอคนสวยแล้วค่ะ เจอคนสวยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
น้องเกดบ่แม่
ร้อยห้าสิบชิ้นนะครับ ขอบคุณนะครับผู้ปกครองของเด็กหญิงกมลรัตน์ศิลารัตน์นะครับ บริจาคไวตามิลมานะครับสองแพ็คนะด้วยกันนะครับ
กันครั้งใดนึกไว้ในใจซ้ายขวาของเรา ซ้ายหันมีสองจังหวะปะเทงปะปะเทงปะ
ตอนนี้นะครับนายโมและผู้นำสี ของยุวะนะครับให้มาที่กองบริการตอนนี้เลยนะครับ นายโมทุกโมหัวหน้าหมู่สีทุกหมู่สีให้มา หาคุณครูที่
รอบกองไฟไปเข้าป่าหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วแต่เขาสี่ห้าคนของเขาเนี่ยนะครับพอไฟติดแล้วต่อไป พิธีกรก็จะเชิญประธาน มาดำเนินการเปิดรอบกองไฟประธานก็จะมายืน อะไรไม่รู้นะครับพูดทำทำเพลงเขาจะมีคำพูดของเขาหรือคุณจำไม่ได้ทิศเหนือทิศใต้อะไรก็ว่าไปนะครับใช้รหัสลูกเสือสามนิ้วสี่สิบห้าองศาจะประมาณนี้นะครับ พูดทำทำเพลงอะไรไม่รู้เสร็จแล้วก็จะบอกว่าเปิด นะครับตอนที่ประธานมาถึงทำแบบนี้ ลูกเสือกับยุวะต้องลุกขึ้นยืนทุกคนพร้อมกับยืนตรง ไม่กระดุกกระดิกไม่เล่นกันไม่แย่กันยืนตรงเคารพประธานประธานก็จะพูด อ่า
ขอบคุณคุณสมบัตินะคะคุณอุษาบึงตระกูลนะคะ ขนมไข่จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบห้าชิ้นนะคะ คุณสมเกตคุณประพินผิวขาวนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ รอง
สิบคนแล้วนั่งครบสิบคนนั่งลง นั่งลงไม่ครบไปหาไปหาขาดใครขาดใคร เร็วเร็วขาดกี่คน
พร้อมยังขยับมาขยับมาพร้อมแล้วนั่งลง
มามานี่ขาดใครขาดใครขาดกี่ค มามา
เออครบ
อ้าวครบใครไม่ครบใครไม่ครบ อ้าว ครบยังครบยังนั่งลงไปลองครบไปลองครบ เช็คความเรียบร้อย